สวัสดีครับผมมื้อนี้พบพ้อกับทีมงานไม่ได้ยังนะครับมื้อนี้สิพามาอ่าเฮ็ดโครงฝ้าฉาบเรียบตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนจบขั้นตอนนะครับสำหรับท่านใดที่มีงบน้อยบ่มีกำลังที่จะจ้างช่าง มาดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ เพื่อที่จะไปปฏิบัติลงมือเฮ็ดเองนะครับขั้นตอนแรกถ่ายระดับครับ ขีดระดับเส้นตามที่เราต้องการครับระดับฝ้าอันนี้เป็นเทคนิคการขีดระดับข้างบนนะครับเอาซอ พันใส่ฉากนะครับแล้วก็ ย่างขีดไปครับ ขั้นตอนต่อไปตีเต้าครับ ตีเต้าแล้ว ปุ๊บใส่ฉากริมนะครับ ใส่ฉากริมตอกด้วยตะปูคอนกรีตเหล็กนะครับ เป็นวิธีการตอกฉากริมนะครับจับตะปูสองนิ้วนะครับหงายมือขึ้น เอาสองนิ้วหนีบตะปู ตะปูก็หาซื้อได้ตามร้าน ฝ้าร้านอลูมิเนียมนะครับ หรือร้านวัสดุก่อสร้างก็สิแพงแหน่ครับสิอาจสิบ่ได้ตะปูแบบนี้ครับ ตะปูคอนกรีตขาวเหล็กนะครับ ตอกฉากเข้าไปครับ ในเสาก็ตอกเข้าไปนำก็ได้ครับคันผู้ใดดุ <laughs> ตามจริงก็ตอกไปโลดครับ ใส่ฉากริมครับ
คือเป็นหยังกันอยู่
ตอกตามเสา ลงอยากลงมือเองก็เบิ่งคลิปนี้ได้นะครับน้องใหม่ที่กำลัง ฝึกหัดเริ่มฝึกหัดปฏิบัติเนี่ยคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ
อืม
ขั้นตอนต่อไปวัดระยะซอยครับระยะซอยคือสี่สิบเซนนะครับ
แม่น อืมเจ็ดสิบ
วัดสี่สิบเซนจากผนังแทงมาแล้วครับสี่สิบ สี่สิบ ไล่สี่สิบมาเรื่อยๆนะครับ เออ วัดไล่สี่สิบเซนมาเรื่อยๆครับ จากนั้นนะ วัดระยะเมนครับระยะเมนก็คือแปดสิบเซนนะครับมาตรฐานโครงฝ้าฉาบเรียบนะครับ แปดสิบคูณสี่สิบเมนแปดสิบเซนซอยสี่สิบนะครับวัดความยาว ของซอยนะครับ ความยาวของซอยของเมนตามความกว้างของห้องนะครับ จากนั้นเราก็ สิไปตัดนะครับ ตัดชิ้นงาน บากหัวเมนก่อนครับอันดับแรก บากหัวเมน บากประมาณ สี่ห้า เซนนะครับ บากหัวเมนเพื่อที่จะตอก จะตอกเขากับผนังนะครับวางบนฉากครับ วัดระยะเมนตามที่เราวัดความกว้างของห้องมาครับ จากนั้นก็ตัดครับ ตัดตามความกว้างนั่นแหละ ตัด ตัดบากนะครับตัดบากคือเก่าครับ บากก็ประมาณสี่ห้าเซนครับบากเลยไป
คือว่าล่ะคือว่า สามเมตรก็ได้ดอก
สิบแปดเซนหน้างานนี่เป็น
สิบแปด
พุทธมณฑลสายสี่นะครับ
นั่น
ถ่ายไว้ดนแล้วกำลังมีเวลาตัดคลิป มีทีมงานมี เอฟ ซี ขอมาหลายท่านนะครับ ผมก็เพิ่งมีเวลาได้เฮ็ดให้เบิ่งครับ ตัดซอยครับ ตัดตัวซอยก็ตัดมาอย่างครับ ตัดตรงเลยครับ วัดตามความกว้างของห้องแล้วก็ตัดตรงเลยครับ ตัดตรงตัดขาดแล้วก็ปุ๊บ เอาไปวางบนฉากริมที่เราตอกไว้เมื่อกี้นะครับ เอาไปวางเทิร์นบนฉากริมเลย
ฮะ
ง่ายๆครับ บ่ยาก
หนึ่ง เอาจุดหก
คนบ่เคยเฮ็ดก็อาจสิยากแหน่นะครับ <laughs> เบิ่งคลิปนี้ได้ครับ คลิปนี้ เป็นแนวทางได้ครับ เอาขั้นตอนต่อไปเอาเมนขึ้นวางนะครับ เมนขึ้นวางบนฉากนะครับ วางบนฉากแล้วเราก็ ทำการใส่ตะปูคอนกรีตเหล็กตอกเข้าไปครับ ตอกยึดหัวเมนเข้าไป ตอกประมาณจักสองดอกก็พอแล้วครับ หรือไปดูก็สามดอกเข้าไปเลยก็ได้เพื่อความแน่นหนา ประมาณนี้ครับ ในรูปแบบการตอกเมนครับ เอาวางบนฉาก ไอ้ตัวที่เราบากขึ้นมามันก็สิพอดีกับตัวซอยที่วางบนฉากนะครับ ตัวเมนที่บาก
มันมันอะไร
การขั้นตอนการใส่ซอยครับ เอาวางบนฉากริมที่เรา เตรียมกรอบไว้นะครับ ฉากริมที่เตรียมกรอบไว้ จากนั้นขั้นตอนต่อไปครับ เริ่มใส่กิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกหรือภาษา ทางร้านเขาก็เอิ้น locking key นะครับ ช่างก็จะเอิ้นแต่กิ๊บล็อกแหละครับ ส่วนมาก กิ๊บล็อกนี่ราคาต่อมัดก็ประมาณแปดสิบบาทนะครับ มัดหนึ่งก็สิมีร้อยโตครับ มัดหนึ่งสิมีร้อยโตคร่าวๆประอ่า สามโตนะครับ ต่อหนึ่งตารางนะ ประมาณคร่าวๆนะถ้าจำบ่ผิด นี่ครับ ใส่เวลาใส่กิ๊บล็อกก็ใส่สลับกันครับ มันสิได้แข็งแรงครับ มันสิได้อยู่ทนทาน ใส่กิ๊บล็อก ใส่แล้วคันบ่มั่นใจก็เอาน็อตยิงล็อกไว้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการ แขวนลวดครับ ยึด support ฝ้านะครับ อันนี้ผมสิเขียนไปตามโครงข่าวหลังคานะครับ ผมสิเขียนม้วนพับสองรอบนะครับ เพราะหยัง เพราะเวลายิงอะ มันเด้งขึ้นครับ ลวดเด้งขึ้น พอเวลาเด้งขึ้นมันสิเอียงไปทางข้าง เอียงไปทางข้างปุ๊บ มันสิเฮ็ดให้ระดับฝ้าเราเพี้ยนครับ ระดับฝ้าเราก็สิ บ่ได้ตามที่เราปรับไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ ฝ้ามันก็สิ คลาดเคลื่อนไปนะ ว่าง่ายๆ พันไว้สองรอบ โอกาสเด้งก็บ่มีแล้วครับ โอกาสสิเอียงออกไปทางข้างก็บ่มี ต่อไปก็ใส่สปริงดำครับ ใส่สปริงตะขอนะครับ
สิบเก้า
เป็นสปริงดำ วิธีการปรับผมใส่เลเซอร์ปรับระดับนะครับ
สิบแปดจุดสามเอ้ยสิบแปดจุดแปด ประมาณ
ผมขี้เกียจเล็งครับ เอาเลเซอร์ปรับระดับมันได้โลดนะครับ วัดขึ้นปุ๊บแล้วก็ได้เลยบ่ยากไปเล็งหยังมากมายครับแล้วมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เอ็นขึงเอาก็ได้คือกันนะครับ มันก็มีหลายวิธีครับเวลาการปรับ สำหรับคนที่ชินแล้วนะเก่งแล้วก็เพิ่นก็เล็งเอาก็ได้คือกันครับ ระดับฝ้านี่ปรับยกขึ้นจากกรอบฉากจักหน่อยนะครับ ยกขึ้นประมาณ สามมิลหรือครึ่งเซนนะครับ พอเวลาน้ำหนักแผ่นลงมามันก็ สิได้บ่หย่อนบ่นี่นะครับ ยกขึ้นจาก กรอบฉากที่เราตีไว้นะครับ ประมาณสอง สามมิลถึงห้ามิลก็ได้ครับ เวลา คิว ซี เขาตรวจก็มันสิได้บ่มีปัญหานะครับ บวกลบก็อยู่ประมาณนี้ครับ เวลาน้ำหนักแผ่นลงมา ใส่ปรับระดับให้เรียบร้อยครับ สำหรับ ท่านใดที่ มีแนวทางแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เด้อครับ นี่แหละครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากลงมือทำเองนะครับ มีงบน้อย งานเล็กๆน้อยๆครับ อยากลงมือเองบ่มีกำลังที่สิจ้างช่างครับ งานเล็กน้อยไปจ้างช่างก็บางเทื่อมันก็บ่ บ่